ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Nikke ในตอนที่ราพี่ต้องเผชิญหน้ากับแรปเจอร์ตามลำพังเพราะคนอื่นๆตายกันหมด อยู่ๆแรปเจอร์ตัวนั้นก็หันไปโจมตีทางอื่นทำให้ราพี่ฉวยจังหวะเอาชนะมาได้ และคนที่แรปเจอร์หันไปยิงก็คือเรดฮูดที่เพิ่งตื่นขึ้นมาหลังจากที่หลับไป สามสิบ ปีนั่นเอง ราพี่เลยอัปเดตสถานการณ์ให้เรดฮูดฟังว่ามนุษย์ลงไปอยู่ใต้ดินกัน สามสิบ ปีแล้ว พวกเขาแพ้ในสงครามทวงคืนครั้งที่หนึ่ง แต่พวกเขาก็วางแผนการทวงคืนครั้งที่สอง ซึ่งตอนนี้ผ่านมา สอง ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ส่วนราพี่ก็กำลังจะไปรวมตัวกับอีกกลุ่มหนึ่งที่จุดนัดพบ ราพี่พยายามติดต่อทางนั้นหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะมีอนุภาคอันวาขวางเอาไว้ ซึ่งอนุภาคอันวาเป็นอนุภาคที่มีความสามารถในการรบกวนคลื่นไฟฟ้า มนุษย์เลยปล่อยเอาไว้บนพื้นผิวเพื่อรบกวนการสื่อสารของแรปเจอร์ แต่ภายหลังพวกแรปเจอร์ก็พัฒนาระบบสื่อสารขึ้นมาใหม่ ทำให้ตอนนี้อนุภาคอันวาทำอะไรพวกมันไม่ได้แล้ว จากนั้นราพี่จะถามว่าเรดฮูดเป็นใคร แต่เรื่องของเรดฮูดกลับไม่ได้ทำให้ราพี่ตกใจ เพราะเหมือนเธอจะคิดว่าเรดฮูดเป็นนิเกะที่เกิดการแปรเปลี่ยนจิตใจหรือสติไม่ดีซะมากกว่า เป้าหมายต่อไปของราพี่คือการเดินทางไปที่จุดนัดพบ เพราะอุปกรณ์สื่อสารที่นั่นน่าจะยังใช้งานได้ เพื่อจะได้แจ้งเรื่องของเรดฮูดกลับไปที่อาร์ค หลังจากตรวจสอบอุปกรณ์แล้ว ราพี่ก็อยากออกเดินทางทันที แต่เรดฮูดยืนกรานว่าพวกเธอจะต้องฝังศพนิเกะที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญจนตัวตายซะก่อน แต่ราพี่ไม่สนใจเรื่องนี้เลย เพราะเธอเคยตายมาก่อน และรู้ว่าคนตายไม่สามารถรับรู้อะไรแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดไว้อาลัยหรือการทำศพ แต่เพราะเรดฮูดบอกว่าเธอจะอยู่ฝั่งทุกคนก่อน แล้วจะรีบตามไป ทำให้ราพี่ต้องยอมช่วย จากนั้นระหว่างเดินทาง เรดฮูดจะเริ่มติดสนิทราพี่ด้วยการชวนให้เธอมาชอบเพลงคันทรี และบ่นเรื่องเครื่องเล่นเทปของเธอที่พังทำให้เธอฟังเพลงไม่ได้ ส่วนราพี่ก็มีความสามารถที่จะซ่อมมันได้ แต่เธอไม่ช่วย เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภารกิจ เรดฮูดเลยถามเรื่องอื่นๆต่อ แต่ก็เหมือนเดิมคือราพี่ไม่มีทั้งงานอดิเรก สิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่มีแม้แต่ความใฝ่ฝัน เพราะคนอื่นๆที่ราพี่เคยเจอ ไม่ว่าจะมีความฝันอะไรสุดท้ายมันก็ว่างเปล่า เพราะทุกคนตายกันหมดก่อนที่จะทำความปรารถนาสำเร็จ เรดฮูดเลยบอกว่าเธอจะยอมทำตามสิ่งที่ราพี่ขอให้หนึ่งอย่าง นี่เป็นบทสนทนาแบบที่ราพี่ไม่เคยเจอ และสงสัยว่าทำไมเรดฮูดถึงจะยอมทำเพื่อเธอ เรดฮูดเลยแสดงดวงตาสีแดงของเธอและตอบว่าเพราะตัวเธอเหลือเวลาไม่มากแล้ว พอราพี่เห็นว่าเรดฮูดถูกกลืนกิน เธอก็ยกปืนขึ้นมาเล็งทันที เพราะตามกฎแล้วนิเกะทั้งหมดที่ถูกกลืนกินจะต้องโดนกำจัด แต่เรดฮูดก็พยายามบอกว่าเธอยังสบายดี ราพี่เลยทดสอบด้วยการถามคำถามเธอ เพราะนิเกะที่ถูกกลืนกินจะพูดแต่คำเดิมซ้ำๆ แต่ไม่ว่าจะถามเรื่องเพลงที่ชอบ สิ่งที่ชอบ หรือสิ่งที่อยากทำ เรดฮูดก็ตอบว่าเป็นเพลงคันทรีไปหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังเห็นได้ชัดว่าเรดฮูดยังมีสติอยู่จริงๆ ราพี่เลยยอมลดปืนลง ถึงอย่างนั้นเรดฮูดก็รู้ตัวดีว่าเธอคงเหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์เดียว แต่ในชีวิตของเรดฮูดเธอได้ทำทุกอย่างที่ทำได้ไปหมดแล้ว เธอเลยอยากจะใช้เวลานี้เพื่อทำให้ความปรารถนาของราพี่เป็นจริง แต่ราพี่ไม่มีความปรารถนา เรดฮูดเลยบอกว่าจะช่วยเธอคิด มันกลายเป็นสถานการณ์แบบเดียวกันกับที่ราพี่เคยเจอมาตลอดกับเพื่อนร่วมทีมคนก่อนๆที่พยายามเอื้อมมือมาหาเธอ แต่สุดท้ายทุกคนก็ตายกันหมด ทำให้ราพี่ไม่คาดหวังกับอะไร และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน ราพี่เลยคิดความปรารถนาปลอมที่จะทำให้เรดฮูดยอมแพ้ขึ้นมา นั่นคือเธออยากจะไปที่ลิฟต์อวกาศที่มีแรปเจอร์อยู่เต็มไปหมดจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่เรด ฮูดกลับตอบ
This is the first case I've seen like this.
ตกลงแทนที่จะปฏิเสธ
Like it?
ระหว่างทางราพี่ก็ซ่อมเครื่องเล่นเทปให้กลับมาใช้งานได้เธอราพี่จะบอกว่าไม่ชอบเพลงคันทรีแต่เรดฮูดก็ยังบังคับให้เธอฟังไปตามนิสัยในตอนที่กินอาหารราพี่ทานแค่เท่าที่ร่างกายต้องการและทิ้งส่วนที่อร่อยเอาไว้เรดฮูดเลยบังคับให้เธอกินราพี่จะได้หัดดื่มด่ำกับรสชาติและการลองกินอาหารหลายๆแบบก็จะทำให้เธอเจอรสชาติที่ชอบด้วยนอกจากนี้ในการต่อสู้ถึงแม้ราพี่จะมีพรสวรรค์ในการยิงปืนแต่เรดฮูดคิดว่าเธอน่าจะลองเทคนิคใหม่ๆบ้างและบอกด้วยว่าฝีมือราพี่ในการต่อสู้มือเปล่าดีกว่าการยิงปืนซะอีกและเรดฮูดยังสอนราพี่อีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการนอนการแต่งตัวการพูดคุยเพราะการที่ราพี่ไม่มีความผูกพันกับโลกไม่มีความรู้สึกอะไรเลยมันเรียกว่ามีชีวิตไม่ได้แต่ทั้งหมดนี้คือคำแนะนำที่ราพี่ไม่ได้ขอเธอเลยมองว่าเรดฮูดกำลังยัดเยียดสิ่งที่ตัวเองชอบให้คนอื่นมากกว่าและบอกว่าถึงจะไม่มีสิ่งที่ชอบสิ่งที่เกลียดไม่มีความฝันหรือเป้าหมายแต่เธอก็มีชีวิตอยู่ได้อย่างที่เห็นว่าตอนนี้เธอก็ยังสบายดี จนในที่สุดพวกเธอก็มาถึงลิฟต์อวกาศซึ่งทั้งคู่ก็มองดูจากไกลๆเพราะถ้าเข้าใกล้จะอันตรายเกินไป ที่ลิฟต์มีพวกแรปเจอร์อยู่เต็มไปหมดจนเรดฮูดสงสัยว่าพวกมันพยายามปกป้องอะไรกันและเล่าว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเกือบได้ขึ้นลิฟต์ไปแล้วเรดฮูดถามราพีว่าความปรารถนาเป็นจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างแน่นอนว่าราพีไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือตื้นตันร้องไห้อะไรเพราะนี่เป็นแค่ความปรารถนาปลอมที่ราพีมั่วขึ้นมาให้เรดฮูดเลิกยุ่งกับเธอเฉยๆซึ่งเรดฮูดก็ไม่ได้แปลกใจเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าราพีตั้งใจทำแบบนั้นแต่ตอนนี้เวลายังเหลือเรดฮูดเลยบอกว่าเธอจะทำให้ความปรารถนาที่สองของราพีเป็นจริงแต่ก่อนจะได้ตอบอะไรพวกแรปเจอร์ก็เจอพวกเธอและเริ่มการโจมตีทั้งสองคนเลยหนีออกมาเพราะสู้แรปเจอร์จำนวนมากขนาดนี้ไม่ไหวแต่ไม่นานการโจมตีก็ทำให้พื้นถล่มและราพีก็ตกลงไปด้านล่างเรดฮูดที่อยู่ด้านบนพยายามตะโกนเรียกเพื่อดูว่าราพีเป็นอะไรมากไหมขาของราพีบาดเจ็บแต่เธอกลับพยายามไม่ตะโกนตอบกลับไปเธอไม่อยากผูกพันกับใครเพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายไม่ก็ถูกกลืนกินกันหมดโดยเฉพาะเรดฮูดที่ถูกกลืนกินมาแล้วและรู้ตัวว่าเหลือเวลาอีกไม่มากราพีเลยหวังว่าเรดฮูดจะยอมแพ้แล้วทิ้งเธอไปส่วนตัวเองก็จะขอนอนตายอยู่ที่นี่แต่เรดฮูดก็ยังตะโกนเรียกราพีและหันมามองรอยแตกบนพื้นที่ราพีตกลงไปอยู่เรื่อยๆเสียงการต่อสู้ยังคงดังอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดมันก็เงียบไปแต่ไม่นานเรดฮูดก็ทำลายพื้นและลงมายืนอยู่ตรงหน้าราพีเธอเอาชนะฝูงแรปเจอร์และตามลงมาช่วยราพีจนได้ตอนนั้นเองที่ราพีมีความปรารถนาจริงๆขึ้นมานั่นคือการเป็นเหมือนเรดฮูดแต่ไฟข้างทางก็สว่างขึ้นทำให้เห็นว่าตอนนี้พวกเธอกำลังอยู่ในอุโมงค์ที่ไม่รู้ยาวไปถึงไหนและขาของราพีก็บาดเจ็บอยู่ เรดฮูดเลยบอกให้ราพีรออยู่ตรงนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้เธอตะโกนเรียกส่วนเธอจะเข้าไปในอุโมงค์เพื่อจะได้อะไรกลับมาซ่อมขาให้ราพีแต่ทันทีที่เรดฮูดเดินออกมาราพีก็หมดสติไปเรดฮูดเดินมาจนถึงประตูขนาดใหญ่บานหนึ่งแต่ในตอนที่เธอกำลังจะใช้ปืนยิงเพื่อเปิดทางเข้าไปประตูก็เปิดออกทำให้เธอได้เจอกับผู้หญิงปริศนาที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็น Nikke หรือว่าเป็นอย่างอื่นเธอแทนตัวเองว่าพวกเราและชื่อดีฟเป็นผู้พิทักษ์แห่งอาร์คแต่เธอไม่ใช่คนของรัฐบาลกลางและบอกว่าเธอเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและล้ำลึกกว่านั้นและที่นี่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้อาร์คแต่เป็นชั้นใต้ดินของลิฟต์อวกาศซึ่งเป็นจุดที่แหล่งพลังงานของลิฟต์ถูกเก็บเอาไว้ และแหล่งพลังงานนั้นก็คือแกนขนาดใหญ่ของแรปเจอร์ที่ดีฟเรียกมันว่าแกนอภิมหามหึมาเรดฮูดเลยพูดขึ้นมาว่าหากแกนนี้ถูกทำลายลิฟต์อวกาศก็จะไม่สามารถใช้งานได้และทำให้สงครามระหว่างมนุษย์กับแรปเจอร์แทบจะจบลงซึ่งดีฟยืนยันว่าความเข้าใจนี้ถูกต้องแต่แกนยักษ์นี้มีสองลูกที่เชื่อมถึงกันและอีกลูกหนึ่งอยู่ที่อาร์คทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานให้อาร์คอยู่หากลูกใดลูกหนึ่งถูกทำลายอีกลูกหนึ่งก็จะถูกทำลายไปด้วยการจะทำลายแรปเจอร์จึงต้องแลกกับการทำลายอาร์คซึ่งหากทำลายตอนนี้มนุษย์ทั้งหมดจะติดอยู่ใต้ดินและตายกันหมดแต่หากทำลายทีหลังมนุษย์ก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดบนพื้นผิวโดยไม่มีอาร์คให้อยู่อาศัยการจะทำลายแรปเจอร์จึงต้องแลกมาด้วยการทำลายอาร์คซึ่งเป็นทางรอดของมนุษยชาติเรื่องนี้ควรถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับแต่ไหนๆเรดฮูดก็จะตายอยู่แล้วดีฟเลยจะปล่อยเธอไปและบอกว่าเธอจะเสริมการป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาที่นี่ได้อีกไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเรื่องนี้จึงตอบคำถามที่เราสงสัยกันมานานได้ว่าทำไมตอนที่ราพี่สัมผัสถึงความทรงจำของเรดฮูดเรดฮูดถึงคิดเรื่องการทำลายอาร์คและเรื่องที่อีเล็กไม่อยากอยู่ในอาร์คหลังจากที่รู้ว่าอาร์คได้พลังงานมาจากไหนแต่เราก็ได้คำถามใหม่มาเพิ่มเพราะนั่นหมายความว่ามนุษย์ค้นพบแกนยักษ์พวกนี้อาจจะทั้งสองแกนและใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเองมาตั้งแต่ก่อนที่แรปเจอร์จะบุกโจมตีโลกซะอีกเราเลยต้องมารอดูกันต่อว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้แรปเจอร์โจมตีมนุษย์กันแน่นอกจากนี้ดีฟยังรู้จักเรดฮูดอยู่แล้วซึ่งเธอแปลกใจที่เรดฮูดถูกกลืนกินมาหลายสิบปีแต่ยังไม่ตายและดีฟยังรู้เรื่องที่เรดฮูดมาที่นี่เพื่อหาอะไหล่ไปช่วยราพี่อีกด้วยเธอเลยอาสาจะไปช่วยซ่อมขาของราพี่ให้ซึ่งก็โชคดีที่ราพี่หมดสติอยู่แล้วเพราะเธอไม่ควรรู้ว่าดีฟมีตัวตนแต่ไหนๆก็ต้องรักษาราพี่ดีฟเลยถือโอกาสดูอาการถูกกลืนกินของเรดฮูดให้ด้วยพอสัมผัสหน้าผากเรดฮูดก็หมดสติไปน่าเสียดายที่อาการถูกกลืนกินของเรดฮูดมันสาหัสจนเกินรักษาแล้วที่เธอยังรอดมาได้เป็นเพราะกำลังใจล้วนๆแต่ก็คงอยู่ได้อีกไม่นานพอฟื้นขึ้นมาราพี่เลยเข้าใจว่าเรดฮูดเป็นคนที่ซ่อมขาให้เธอครับ